ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์เมืองไทย
ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเค
ดอทคอม
ย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอโลกใบนี้ มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทางมีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอในตัวเอง
เราเดินทางมา ห้า ชั่วโมงครับ จากที่จางเจียเจี้ย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เมืองโบราณฟ่งหวงนะครับ ก็ถือว่าตอนแรกก็วาดภาพไม่ออกว่าเป็นยังไงโบราณยังไง สิ่งที่เห็นข้างหน้าเราก็คือ เป็นบ้านเรือนแบบเก่าๆนะครับ ที่ในดั้งเดิมเขาอาศัยกันแบบไหนอยู่ริมน้ำมีการมีพายเรือด้วยให้นักท่องเที่ยวได้นั่งชมความเก่าแก่ของบ้านเมืองที่นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงาม ดูบรรยากาศกันสวยจริง เมืองนี้เก่ามากครับแล้วกำแพงเมืองนี้ก็เป็นกำแพงเมืองที่เก่ามากๆครับหกร้อยกว่าปีแล้วครับเดี๋ยวเราไปหากิจกรรมล่องเรือในลำน้ำแห่งนี้กันฮะ คุณผู้ชมคนเยอะมาก ซึ่งตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของการเดินทางที่เมืองเก่าแห่งนี้ครับ แล้วก็ทุกคนตอนนี้กำลังรอคิวเพื่อที่จะลงเรือแจวฮะในการท่องแม่น้ำท่องลำน้ำแห่งนี้ครับ เวลาเราอยู่ในลำน้ำเนี่ยเราจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของบ้านเก่าของเขาได้ชัดเจนมากครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมครับ ตอนนี้เรารอเรือครับที่จะ คือคิวเยอะมากแล้วก็แต่เรือนี่มีมากพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มาวันนี้ครับแล้วก็เราจะดูซ้ายขวาบ้านเก่าเมืองเก่าของเขาที่นี่ครับ ดูด้วยตาสวยมาก ถ้ามานั่งดูในน้ำนี่คงจะนิ่งๆ สบายๆวันนี้ก็ พาเที่ยวแบบสบายๆแล้วครับใกล้จะจบการเดินทางของพวกเราแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ ที่น่าจะเป็นโรงแรมนะครับ เรามีการ ประยุกต์ให้เข้ากับบรรยากาศ มี ชิงช้าอยู่ที่ระเบียงด้วย ที่นี่คือแม่น้ำโถเจียงฮะแล้วก็บอกได้เลยครับว่าอากาศกำลังดีฮะอยู่ที่ประมาณยี่สิบลบลงมานะครับ แล้วก็ได้มาชมชิมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ถือว่า สบาย เติมเต็ม ชีวิตเติมเต็มพลังใจพลังจิตพลังชีวิตได้เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยครับ ยังไงทริปนี้ฮะต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ Weekend Tour Holiday นะครับ ขอบขอบคุณเฮียสมชายฮะที่เชิญพวกเรามาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ การเดินทางทริปนี้ถ้ามีโอกาสผมก็จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ ในทริปนี้ก็ขอบคุณเอวิสรถเช่าด้วยครับที่ สนับสนุนการเดินทางพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ติดตามชมแล้วกันนะครับว่าเทปหน้าเราจะเดินทางไปที่ไหนต่อรับรองสนุกแล้วก็จะต้องเป็นพิกัดใหม่ๆที่หลายๆคนไม่เคยเจอแน่นอนฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โดยเราจะนั่งเฮ้ยแบงค์รถ <laughs> นี่เราเห็นเมืองจางเจียเจี้ยเลย เป็น เป็น เป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่อาม่าไหวไหม ไม่ตอบเขาคิดว่าผมบ้าคุยเขาทำไมไม่รู้จักกันเลย น้องน้องไหวปะ ไม่ตอบ เขาคิดว่าคนบ้าคุยกับเขาหรือไม่ก็คิดว่าผมเป็นก้อนหิน ไปเราไปลงกันดูเลย นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องนี้ครับยิ่งใหญ่อลังการมากไปเข้าช่องทาง วี ไอ พี ลุงก็บังกันเลยโตโต ลุงก็บังกันเลยโตโตไปเข้ามาครับ
โลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีแต่ความงดงามรอให้คุณมาเจอกับเส้นทางมีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอได้ด้วย